ควายกินข้าวโพดนะครับพี่น้อง อ่ะสวัสดีแล้วก็สบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุผู้สุคนคือเก่าละ พบพ้อกับบ่าวเก้งคือเก่าแล้วมื้อนี้ ทำหน้าที่คือเก่าเลยพี่น้อง เลี้ยงควายคือเก่าเลยพี่น้อง นะ นี่เจ้านาคพี่น้อง จ้า เอาบรรยากาศพี่น้อง ควัน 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 เงาเงา ควัน บรรยากาศฝนตกปล่อยๆพี่น้อง นะ บรรยากาศ อากาศครึ้มๆพี่น้อง มื้อนี้ ควัน เผือกนะพี่น้อง เป็นผู้ แต่ว่าจะออกแบบ แดงๆเลยพี่น้องจะบ่ออกดอนแบบขาวๆไปจ้ะอันนี้ดอนแดง ดอนแดงๆดอน แปลกๆบ่ค่อยเห็นนะพี่น้องส่วนมากอะ เจอแต่แบบดอนขาวๆนี่ดอนแดงพี่น้อง ถ้าสิเว้าอีกแบบหนึ่งก็พ่อพันธุ์สวยงามเลยเด้อนี่พี่น้อง ใหญ่สวยงามแดง ออกแดงๆจะบ่ จะบ่ขาว ควายด่อนหรือว่าควายเผือกมันจะออกขาวๆเนาะกันสิว่าสิว่าเผือกบ่เนาะ เผือก อันนี้ของหยังดอนแดง เผือกแดง <laughs> พรรษา พรรษา คุณ แก้ว วันทอง นกกระยางขาวเลี้ยงควาย เหมือนคนเลี้ยงควายนกเลี้ยงควาย ที่นี่ นี่ ที่นี่ หญ้าเล็มหญ้าดีนะพี่น้อง เราก็ย่างขาไปเลี้ยง ควายด่อนแดง คุณ คุณเด้อ คุณ คุณ บรรยากาศลม โซยๆพี่น้อง ลมดี อย่างขาวเลี้ยงควายด่อนกัน หาน้องแคนดีกว่าแคน แคน มาพี่เก้งแล้ว แคนครับ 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 น้องแคน ลูกเจ้าขวัญหรือลูกเผือก ลูกควายด่อนนะพี่น้องนี่เนาะ น้องแคน แคนกินหญ้า เล่มหญ้าหน่อยเล่มหญ้าสัก อ่ะ ปึ้งเออน้องแคน เออ เออ เจ็บปะเนี่ย เออ น้องแคน ดูพี่ชายมาแล้ว ลุมกันชน ลุมกันชน อ่ะคลิปนี้บ่าวเก้งขออำลา พี่อำลาน้องเพียงเท่านี้แหละครับ พบกันโอกาสหน้าครับผม สวัสดีครับ สบายดี